สวัสดีค่ะ yaya vlog ค่ะ
Spell double name. My eyes see your face. Searching for a straight to.
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวแพลตินัมใช่คาเฟ่ซาฟารีใช่น่าจะถูกต้อง <laughs> ก็เราจะไปคาเฟ่กันค่ะทุกคนไปกินน้ำไปกินขนมนั่นแหละ <laughs> ไมล่าวอล์กขึ้นให้ตรงนี้ค่ะ ไปเจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย
We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what coulda happened or what coulda been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see.
อุ้ยนี่คือซาฟารีเป็นคาเฟ่เลยค่ะ
ไปก่อน
นี่อยู่ที่ไหนกันคะ
ซาฟารีคาเฟ่ค่ะ เข้าข้างหน้าก่อนลูก อันนี้มันทางที่คนงานเขาเข้าเดิน เวลามันจะไม่ไปอะสิมันหนี อันนี้เป็นคลองไง คลองสวยนะ คุยอ่ะ
ตอนนี้ถึงที่คาเฟ่แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เวลานี้ในการออกไปถ่ายรูปกัน ซึ่งเห็นว่ามันสวยมากแล้วก็เป็นกว้างมาก ก็คือ เขาบอกว่าที่นี่คือเป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่นะคะ แล้วก็จะมีที่ถ่ายรูปแล้วเขาบอกว่าตรงนู้นจะมีเป็นเหมือนสระว่ายน้ำแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิดสระว่ายน้ำให้เนาะ
เคยได้ยินไหมวันนี้
ไม่น่า
สร้างให้เนี้ย พอดีเขาจะออดิชั่น
เย้
เขาก็เลยหาสายออดิชั่น
เดี๋ยวเราให้พาไปดูรอบ
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty.
สั่งอะไรคะ
เนี่ยครบรอบ10 ปีไปเที่ยว
เหมือนกันเลย นี่ก็สั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่าแต่ว่าเรามาเสิร์ฟค่ะ แล้วก็เป็นน้ำก็สตรอเบอรี่ปั่น
แต่ลูกสาว
ข้าวเสร็จแล้วค่ะ ก็จะมาถ่ายรูปกันต่อ
ตรงบันไดถ่ายรูปก็ได้ดูคนละขั้นแต่ไม่ได้ขึ้นเนี่ย
ได้ค่ะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออีกรูปหนึ่งได้ไหมคะอ่ะที่อื่นที่อื่นก็ได้ค่ะ ไม่ไหวที่คุณแม่รีบปะคะเนี่ย
แป๊บหนึ่งอีกรูปหนึ่งอ่ะอีกรูปหนึ่งลูก
อีกรูปหนึ่งได้ไหมคะ
พอดีมีนัดเพื่อนไว้อันอื่นมุมนู้นลูก
มุมไหนดีมุมไหนดี มุมนู้น
มุมที่ปีนอันนี้ก็ได้ค่ะปีน
ต่อไปเราจะไปแพลตตินัมกันค่ะ ปล่อยผมลงอีกแล้วอะตอนนี้เรามาอยู่กันที่
แพลตินัมค่ะ
เย้เราจะไปซื้ออะไรกันคะ
ซื้อคอนแทคเลนส์แล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้แต่งหน้าผีนิดหน่อย
ใช่ค่ะ เราแต่งเป็นอะไรแม่ spoil ไหม spoil ไหมเงียบไปก่อน
ไม่ spoil
เงียบไปก่อน
เอาไว้ดูเอง
เอาไปดูเองมันจริงเดี๋ยวถ่ายมาให้ดู
ไม่ spoil นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเคได้ค่ะมาต่อของเรา ฮัลโหลไม่ล่ะอ้าว ซื้อชุดอีกแล้วค่ะเพค่ะ ชุดเราเองแหละ
แล้วก็เอาอันไหนเอ่ยตอนนี้
สีดำกางเกงยีนดำเนาะต้องเป็น
น่ารักอะ
ดำไซส์ 140
100วันนั้นเรา 140เนาะ
pattern อันนี้เล็กไหม
ซื้อไปซ้อมอีกแล้ว <laughs> ซื้อไปซ้อมเต้น
ว่ามันเล็กกว่าพวกนี้ไหมคะ
ใช่ใช่วันนั้นเราเอา100 แล้ว
ข้างหลังได้เลยได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณหมูค่ะ
สวยอะ สีสวยดี
ได้ค่ะค่ะค่ะฝากเด็กน้องข้างล่างไว้ก็ได้อะค่ะ
ผ้าดีนะ เป็นยีนค่ะโอเค
เป็นยีนค่ะแต่ยีนแต่ว่าอยากได้เสื้ออันนี้
อยากได้แบบนี้ แม่เมื่อกี้เขาบอกอะไรนะน้ำคอนแทคเลนส์มีอะไรบ้างคะ
อย่างทั้งสอง
ทุกอย่างทุกอย่างเลย
ได้ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะคุณหมูฝากน้อง
พบเจอหนทางแล้วค่ะหนทางแห่งความสำเร็จของพวกเรา
เขาจะมีเจ้าหน้าที่เขาจะเขาเลิก
เสื้อขาดเนาะ
เข้าสู่ช่วงลุงพบพาตะลุย
มากับ ไมย่าด้วย ไมย่าทักทายหน่อยเร็ว วันนี้เรามาที่แพลตินัมชั้น 5 นะครับ เป็นเสื้อผ้าเด็กแฟชั่นเด็กก็มี เยอะเลย ชั้น 5 มีรองเท้าด้วย
ว้าว มี
มีชุดสวยๆนี่ด้านนี้นี่ อยากแนะนำตัวนี้มากเลย วิบวับวิบวับวิบวับเห็นไหม
วิบวับมากเลย
ไม่ต้องห่วงเลย
ตอนนั้นมีสามสี
ร้อนแสง แฟชั่นสุดๆ
แขนสวยค่ะ ทีนี้ฉันพบเจอสิ่งที่น่าสนใจประมาณหลายอัตราด้วยกัน
เดี๋ยวก่อน
เต็มเต็มเต็ม
สนใจถึงเงินในกระเป๋ากูอะ
เฮ้ยอันนี้แม่อันนี้ อันนี้ไงเหมือนกับชุดเราเลยสีส้ม
ชุดเหรอ
เหมือนกับชุดที่เราต้องใส่เลย
มันขัดกันกับชุดไม่ใช่ไม่ได้
นี่ไงอันนี้
มันต้องเป็นแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งหน่อย
ฟรุ้งฟริ้งเหรอฟรุ้งฟริ้งได้เดี๋ยวจัดให้ดูประมาณนี้ปะประมาณนี้ปะ
เออแต่ต้องเป็นอีกอย่างนึงไม่ถูกใจ
เนี่ยโบเต็มไปหมดเลยแม่ไปดูดิ เออมาลุงเสร็จยังก่อน ลุงค่ะ
ไม่สีดำ เวลาเขาใส่มันเท่
นี่
2 ชั่วโมงผ่านไป
นี่ไงย่าแม่ว่าสวยดำเนี้ยเอาไหม เนี่ย
มันจะเรืองแสงเลยนะไอ้เส้นข้างหน้าน่ะ
เออเนี่ยเอาไหม
อ๋ออันนี้เอาก็ได้ค่ะ
เอาเปลี่ยน
น่ารักดี เท่มากเลยอ่ะ
เหรอคะเขาซื้ออะไรบ้างอะ
ซื้อเคสซื้อเสื้อ
นี่ไงถุงเท้าฮาโลวีนเอาป่ะแม่
นี่ถุงเท้า
ร้านโบก็มี
ไม่เปิ้ลจะไปซื้อไอ้นี่ไม่ใช่เหรอไอ้ฮาโลวีนอ่ะก็รอไปจะยากไปนี่ไงฮาโลวีนอยู่ข้างล่าง
ชั้นใต้ดินใช่ไหม
ชั้นใต้ดินฮาโลวีนอ่ะลงลิฟต์ไปเลยเปิ้ลไม่ต้องเดิน
โบนี่ไงโบแม่
เขาเป็นระยะประกวดนะฮาโลวีน เดี๋ยวรอเขาแจ้ง
นี่กำลังจะไปดูคอนแทคเลนส์กันค่ะซึ่งจะอยู่ชั้นใต้ดินแล้วก็ชั้นล่างนะคะ บ๊ายบายไมล่าบ๊ายบาย ไมล่า ไมล่าได้แยกย้ายไปแล้ว
แต่บ่หิวบันไดดอก
นี่สวยนะอันนี้ใส่ข้อมือไหมข้อมือ
มีข้อมือของเด็กนะคะ
แม่เขาบอกว่าชั้นไหนมีคอนแทคเลนส์นะ
ชั้นสอง
ชั้นสอง วันนี้เราต้องได้ เอ้าไม่ตบมุกกันเลย วันนี้เราต้องได้
คอนแทคเลนส์
วันนี้เราต้องได้
ได้แมวกลับบ้านไม่ใช่แล้ว
ตกลงซื้อแมวคอนแทคเลนส์คะ
ขายดีมาก ชั้นล่างนะแล้วก็แพลตินัมชั้นหนึ่ง ขอบคุณค่ะ แพลตินัมชั้นหนึ่งไป
เดินวนกลับไปชั้นล่างแล้วเหรอแม่ บอกว่าให้เราไปแพลตินัมชั้นหนึ่ง แล้วก็มันจะอยู่ใช่มันจะอยู่ข้างล่างแพลตินัมชั้นหนึ่ง แต่ว่าเราจะหาร้านที่ถูกที่สุดและคุ้มที่สุดค่ะ ลองไปดูของให้ซีนิดนึงไม่ค่อยได้ให้ซีเลยวันนี้ มัวแต่หาของกันอยู่ แล้วก็ เครื่องเจ้าเครื่องนี้ค่ะ
ไปฝั่งโน้นทำไมเนี่ย
เจอแล้ว เย้
You don't start a
เออแล้วเดินไปไหนกันตั้งนาน
โควิดมากเลย
แล้วดิฉันเดินไปไหนกันมาตั้งนานคะถามหน่อย เออเนาะ สร้อย
ชุดเธอสีส้มที่พี่เจนนี่จะซื้อ
อยากได้ ดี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  มีตรงหูด้วย
ไปไง
ว้าวสวย หูยตรงหูแม่คันตรงหูนี่ไปดูเปล่าเผื่อมี คือเราไม่ได้เจาะหูไงก็เลยต้องใช้ตรงหูหนีบแทนการเจาะหูทุกอย่าง นั่นเอง น่ารักจังเลยอะลูกอุ้ย น่ารักจังเลย ฉันเจอแล้วค่ะ นี่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็หนีบ อันนี้ก็หนีบ น่ารักด้วย
I'm not very good with people. If you don't start a conversation,
โบก็น่ารักค่ะ
I'm not very good with people. If you don't start a conversation, we won't have one.
สวยชุดอ่ะ อันนี้สวย เป็นแฟชั่นเจวเวลรี่
Don't start a conversation, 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 we won't have one. We won't have one. Have, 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 have one.
นี่ไม่เข้ากับชุดอ่ะ
ก็คือชุดเราเป็นสีส้ม ก็เลยอันนี้จะเป็นสีส้ม
ส้มไปปะ
<laughs> ทำไมส้มจังอะไหนเอา มันทานตะวัน
ไหน
ไอ้เนี่ยทานตะวัน
เอาสองอันแรก
อันนี้พอแค่นั้นแหละ
ใส่นี่ดีเลยน่ารักนะคะ น้องใส่นี่สวยดีน่ารัก
เท่าไหร่คะ
นี่หลังนะคะดูราคาหลังแป้งนะคะ อันนี้60 บาทอะค่ะ
ได้ต้องหูแล้วค่ะทุกคนหลังจากร้านเมื่อกี้ ซึ่งมันเป็นแบบเดียวเท่านั้นที่เรา เจอกัน ซึ่งมันเป็นแบบเดียวเท่านั้นที่ ในร้านนั้นใช่ ไม่น่าชุดสวยอ่ะได้มาบ้างค่ะ
โอ้ลุงพบได้กางเกงมาสองตัว
สักครู่นะคะ
เสื้อเพียบ
โอ้โห
ใส่ไว้ให้ยา
เพียบเลย
เดี๋ยวจะเปิดดูว่าเอาพบซื้อราคาเท่าไหร่ ถูกมากมาก เย้ ตัวนี้ใส่ไหม
ไม่น่า
ใส่ให้แม่ดูเอาป่ะ
ไม่เอาตัวใหม่เหรอ
เอาป่ะ
ไม่เอาส่งตัวใหม่เหรอ
นี่มีตัวใหม่ชั้น 6ตอนนี้มาเจอกันแล้วค่ะ เย้ ว่าโทรตามกันมองหากันแล้วก็บังเอิญไปเจอ ก็เลย เดินไปด้วยกันกันเลย
พรุ่งนี้ว่าง
ปิดแล้ว
ปิดแล้วงั้นไปกินสุกี้ข้างนอกไหนอะไทเกอร์ปิดแล้ว
ไปลงลิฟต์ดิ ลิฟต์อยู่ด้าน
กลุ่มแก๊งนะจุดนี้ กลุ่มแก๊งกันเลยทีเดียว ด้านหน้าของพวกเรานะคะ
จอดรถไฟฟ้า
ก็ได้ว่าง ก็กลับบ้าน
เยอะมากเลย
มาถึงที่ลิฟต์กันแล้ว
โชว์
เด็กเขาอยากกินขนม
มาก
กดยัง
หมดแล้ว
เด็กเขาอยากกินขนมกันมากแล้ว
เดี๋ยวมีโชว์อีกนะเดี๋ยว
เปิดกระเป๋า พบสู่กลุ่มแก๊ง 4 คนเหมือนเดิม ซึ่งไม่มีเราอยู่ในนั้นเลย โอเคค่ะเมื่อเขาเจอกลุ่มแก๊งแล้วเขาก็จะไปตามนั้น สนุกกันเชียวนะ ฮัลโหลสนุกกันเลย
I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here to show the real, pure and natural love. Don't status made.
นี้เราอยู่ที่ร้านพระราม 9ไก่ย่างค่ะซึ่งตอนแรกบอกว่าจะไปกินสุกี้แต่ว่าตอนนี้มากินส้มตำแทนเพราะว่าเปลี่ยนแผนก็เลยมากินที่นี่แทน
เล็กไปแล้วสั้น
ถ่ายป้ายไว้เลย
เป็นอะไรที่หรูมากแบบบรรยากาศดีมากตอนกลางคืนอะ
มีน้ำอะไรอ่ะ น้ำลำไยน้ำพันน้ำตะไคร้น้ำจับเลี้ยงน้ำบัวน้ำเปล่า
เก๊กฮวยมีไหม
เก๊กฮวย
อุ้ยอกหัก
มีเก๊กฮวยขวดเอาเก๊กฮวยนะ
เก๊กฮวยค่ะ
ไมล่าล่ะ
เอาน้ำเปล่า
ไปซื้อช้อปปิ้งเนี้ยซื้อเกงที่จตุจักร
มีค่ะเป็นแก้วใช่ปะแก้วเป็นขวด
ไม่ล่าไม่ล่า
จอดรถกว้างมากเลย
อ๋อบังไฟบังไฟไฟเยอะไฟเยอะ
มันคิดเลย
มีกุ้งพันอ้อยแล้วก็ไก่ใช่ของเราเองของเราเองเป็นกุ้งพันอ้อยแล้วก็ไก่ซึ่งใครสั่งให้ไม่บอกค่ะ
อันนี้ใส่น้ำเชื่อม
รออาหารมาเสิร์ฟแค่นั้นแหละแล้วก็กับน้ำแกงห่วยใช่
มันก็ต้องมีบ้าง
เอาน้ำจิ้มไหมน้ำจิ้มหวานๆนี่
มันยังอยู่ที่เดิม
ถ้าสาขา2อ่ะในซอยมายาลาบซอยมายาลาบเอาไหมลูก
เป็นไงไหมล่ะ
มันเป็นอะไรดี
หลังองค์พญานาค เขาขายตั้งแต่กี่โมง
6 โมงเย็นครับ
ไม่รู้เป็นร้านที่พี่เคยกินหรือเปล่า
ปิดหมดเลย
ไม่ใช่
ไปทานข้าวแล้ว อุ้ยถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ในวันหน้าจะมีคลิปอะไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามดูกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย